รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยพิศักด์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่183เสียกรุงครั้งที่1กับครั้งที่2ต่างกันอย่างไรคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทาง YouTube ได้โปรดอะครับขอความกรุณาด้วยนอกจากกด Subscribe แล้วโปรดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าปล่อยให้ผมต้องรับมือกับความโหดหินของอัลกอริทึมของ YouTube อย่างเดียวได้ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย <S <S> <S หัวข้อแรกเสียกรุงมครั้งที่1กับครั้งที่2ฉบับ1นนาทีสำหรับคุณผู้ชมที่มีเวลาน้อย นะครับใจร้อนอยากได้ข้อสรุปแบบด่วนๆผมจัดให้เลยโดยใช้เวลาไม่เกิน1นาทีเริ่ม S 1> <S 1> <S 1> เสียกรุงครั้งที่ 1, <S <S 1> พุทธศักราช2,112อยุธยาเสียให้แก่พระเจ้าบุเรงนองแห่งกรุงหงสาวดีครั้งนั้นพระเจ้าบุเรงนองเพียงแค่ต้องการให้อยุทยายอมรับว่าพระองค์เป็นราชาเหนือราชาทั้งปวงและยอมเป็นประเทศราชผลลัพธ์คือพระเจ้าบุเรงนองกวาดต้อนผู้คนไปเกือบหมดเลยยึดของมีค่าไปเยอะแล้วแต่งตั้งสมเด็จพระมหาธรรมราชาขึ้นปกครองอ,อ,อยุทยาต่อไปภายใต้ร่มเงาของหงสาวดีแล้ว15ปีต่อมาสมเด็จพระนเรศวรราชธิราชสามารถปลดแอกจากหงสาวดีได้สําเร็จส่วนเสีย ครั้งที่สองพุทธศักราช2,310อุธยาเสียให้แก่พระเจ้ามังระแห่งกรุงอังวะครั้งนั้นอังวะตั้งใจทําลายอยุทยาให้พังพินาศย่อยยับไม่ให้กลับมาเป็นเสี้ยนหนามได้อีกผลลัพธ์คือพระนครเสียหายจนไม่สามารถกลับมาเป็นศูนย์กลางอำนาจได้เลยประมาณ7เดือนต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีเป็นศูนย์กลางอานาจแห่งใหม่นะครับนั่นคือข้อสรุปแบบสั้นๆ ห้วนๆไม่เกินหนึ่งนาทีสำหรับคุณผู้ชมที่มีเวลาน้อยใจร้อนอยากได้ข้อสรุปแบบดนดวนซึ่งตอนนี้ถือว่าครบถ้วนละสามารถไปท่องโลกโซเชียลต่อได้เลยทรงแขกแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านอื่นยังพอมีเวลาอยากได้ความรู้แบบเจาะลึกลงไปอีกจัดให้หัวข้อต่อไปเสียกรุงครั้งที่หนึ่งฉบับยาวย้อนกลับไปประมาณพุทธศักราช260 0 ท่ามกลางความวุ่นวายของบ้านเมืองในพมา่าตอนนั้นพระเจ้ามินจิโยเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้สามารถใช้ตองอูเป็นฐานอำนาจที่เข้มแข็งได้ถัดมาพุทธศักราช2 0 7 4พระเจ้ามินจิโยสวรรคตพระเจ้าตะเบงเชเวตี้พระโอรสขึ้นครองตองอูต่อพระองค์เริ่มมองว่าตองอูเนี่ย โลเคชั่นมันถึงจะดีจริงอะนะครับปลอดภัยจากการรุกรานแต่มันอยู่ไกลทะเลมากเกินไปอยู่ตรงนี้ค้าขายทางเรือกับชาวโลกไม่สะดวกเอาซะเลยก็เลยเริ่มขยายอำนาจลงมาทางใต้ซึ่งเป็นดินแดนของมอนเขามันใกล้ทะเลนะครับค้าขายสะดวกกว่าประจวบกับตอนนั้น เจ้าหัวเมืองต่างๆของมอนเนี่ยไม่ค่อยสามารถขีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่าไหร่พระเจ้าตะเบงชเวตตี้ก็อาศัยจังหวะน,นี้แหละค่อยๆรุกคืบลงใต้ไปทีละน้อยจนในที่สุดก็สามารถยึดเมืองหงสาวดีหรือว่าพระโคซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของมอนไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จประมาณพุทธศักราช2,088นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพระเจ้าตะเบงชเวตี้ซึ่งเป็นชนชาติบมาหรือพมา่าหรือว่าเบอร์แมนเนี่ย ถึงได้มาครองหงสาวดีซึ่งเป็นดินแดนของมอนจนพงสาวดานอายุธยาเองเนี่ยยังหลงเข้าใจผิดเลยนึกว่าพระองค์เนี่ยเป็นมอนจริงๆแล้วพระเจ้าตะเบงชเวตี้เป็นพาม่านะครับแต่มาครองดินแดนมอน จากนั้นพระเจ้าตะเบงชเวตีก็ทรงขยายอํานาจไปเรื่อยๆโดยเริ่มจากการมองว่ายักษ์ไข่ที่อยู่ทางตะวันตกอาร์กันเนี่ยดูจะเป็นปัญหาสําหรับพระองค์มากกว่าก็เลยยกทัพไปลุยยักษ์ไข่ก่อนนะครับทีนี้กลับมาดูเหตุผลที่มาที่ไปกันอีกหน่อยคือถ้าสมมุติว่าตอนนั้นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยังคงใช้ตองอูเป็นศูนย์กลางอยู่เนี่ย ก็คงจะไม่ค่อยได้มาปะทะอะไรกับอยุธยามากนักนะครับเพราะว่าการทับซ้อนเขตอํานาจเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีแต่พอพระองค์ได้พระโคหรือว่าหงสาวดีมาปกครองเนี่ยพระเจ้าตตเบงชวตี้ก็ต้องรับมรดกสําคัญมาอย่างหนึ่งคือชายขอบอํานาจของเมืองมอเนี่ยมันจะมีบางส่วน โดยเฉพาะทางแถบเทือกตะนาวสีเนี่ยตรงนั้นมีเมืองท่าค้าขายสำคัญทางทะเลหลายแห่งและเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกับอำนาจของกรุงศรีอยุธยามาแต่ไหนแต่ไรแปลง,ง่ายๆว่าการกระทบกระทั่งกับอยุธยาเนี่ยมันเริ่มนับถอยหลังตั้งแต่นั้นมา ทีนี้ระหว่างที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้กำลังจัดการกับยักษ์ไข่อยู่นะครับประมาณพุทธศักราช2088ันถึงเกประมาณเนี้ยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ทรงได้รับรายงานว่ามีกษัตริย์อยุทยานะครับซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะ เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่เพิ่งจะครองราชต่อจากขุนวรวงศ์สิริราชไปได้ไม่นานเนี่ยได้ส่งทัพไปรุกรานเมืองทวายกับเมืองเยซึ่งพระโคเขาถือว่าสองเมืองนี้เป็นเขตอานาจของเขาส่วนเราก็ถือว่ามันเป็นเขตอำนาจของเราเหมือนกันนึกออกใช่ไหมพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็เลยยกทัพมาตอบโต้จนอยุธยาต้องยกกลับมา และเรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นมันยังเลยเถิดต่อมาเรื่อยจนพระเจ้าตะเวงชเวตียกทัพใหญ่มาทําสงครามที่เรารู้จักกันในนามของสงครามคราวเสียพระสุริโยไทยพุทธศักราช2 9 2ซึ่งครั้งนี้นับเป็นการยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งแรกของราชวงศ์ตองอูวงเล็บว่าราชวงศ์ตองอูที่มีอํานาจเหนือพระโคของมอนนะครับหลังจากนั้นไม่นาน พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ถูกลอบลงพระชนทําให้บ้านเมืองของทางพาม่าเข้าสู่ภาวะระส่ำระสายอีกครั้งหนึ่งจนประมาณสัก10ปีต่อมาเนี่ยสิกว่าปีพระเจ้าบุเรงนองก็สามารถรวบรวมแผ่นดินของทางพาม่าได้สําเร็จและเริ่มขยายพระราชอํานาจออกไปทุกทิศทุกทางในกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นก็ยังเป็นแผ่นดินของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิอยู่ซึ่งตอนนั้นมีการได้ช้างเผือกมาเป็นจํานวนมาก พระเจ้าบุเรงนองกําลังจ้องหาเหตุที่จะสําแดงอิทธิฤทธิ์ของความเป็นพระจักรพรรดิราชนะครับราชาเหนือราชาทั้งปวงอ่ะหาเรื่องอยู่แล้วก็เลยแทงเรื่องส่งมาขอแบ่งช้างเผือกไปประดับบารมีหน่อยสิเรื่องจํานวนช้างเผือกที่โดนแทงเรื่องมาขอเอกสารหลายฉบับระบุไว้ไม่ตรงกันโดยพระราชพพศสวัดานอยุธยาในกลุ่มฉบับความพิสดารเช่นในเล่มเนี้ ฉบับพันจันทม,ม่าเจิมยกตัวอย่างบอกว่ามีเจดช้างขอสองช้างแต่มหาราชวงศ์พงศาวดารของทงั้งพม่าเขาเนี่ยอันนี้บอกว่ามีสี่ช้างขอ1ช้างซึ่งตัวเลขมีสขอหนึ่งเนี่ยไปตรงกับฉบับหลวงประเสริฐของอยุทยาเป๊ะเลยและเมื่อถูกสมเด็จพระมหาจักรพรริ ปฏิเสธมหาราชวงศ์เนี่ยเล่าถึงขนาดที่ว่ามีการส่งจดหมายเขียนรหัสลับโต้อตอบด่าทอกันด้วยพระเจ้าบุเรงนองก็เลยได้จังหวะเลยตบเขาา่าฉาดอาศัยเหตุนี้ยกทัพใหญ่มาล้อมกรุงศรีอยุธยาทันทีนี่คือสองครามช้างเผือกพุทธศักราช2,106ผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิต้านทานความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพระเจ้าชนะสิบทิศไม่ได้นะครับก็เลยขอเจราจาย่าศึก โดยพงสาวดารฉบับหลวงประเสริฐบอกว่าอยุทยาเสียช้างเผือกสี่ช้างคือเสียหมดเลยอ่ะให้แก่พระเจ้าบุเรงนองนอกจากนี้ ยังมีการพูดถึงตัวประกันที่ถูกจับเป็นเฉลยไปพระโครหรือหงสาวดีด้วยฉบับหลวงพระเสริฐบอกว่าตัวประกันมีแค่คนเดียวคือสมเด็จพระราเมศวรเป็นพระราชโอรสออรัชทายาทของออพระมหาจักรพรรดินะครับแต่ฉบับพันจันทนุมาเจอมเล่มนี้บอกว่าตัวประกันมี2คือ1สมเด็จพระราเมศวรสองพระยาจักรีส่วนมหาราชวงศ์พงสาวดานของพมา่าบอกว่าตัวประกันมี4ี่เลยอ่ะหพระราเมศวรสองออกยาจักรี สพระราชธิดาไม่ระบุพระนามและ4สมเด็จพระมหาจักรพรรดิอันนี้น่าตกใจมากเพราะพม่าเขียนเคลมเลยว่าพระเจ้าอายุทยาคือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิถูกจับไปหงสาวดีหรือพระโคด้วยเลยนะครับแล้วที่อายุทยาก็ยกให้สมเด็จพระมหินทราธิราชพระราชโอรสอีกพระองค์หนึ่งของพระมหาจักรพรรดิเนี่ย ครองแทนในขณะที่พงศาวดารอายุทยาเนี่ยเรื่องราวต่อจากนี้ก็ดูจากกลมกลม่อมแกลม้กลมโดยอ้างว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิยังครองอายุทยาต่อนะแต่ว่าพระองค์เนี่ยตัดสินใจออกผนวดแล้วให้พระมหินเนี่ยขึ้นครองแทนคือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอ่ะพระมหินได้ขึ้นนึกออกไหมเพียงแต่ว่าเหตุผลที่รองรับการที่พระมหาจักรพรรดิไม่ได้ครองอยุธยาต่อแล้วเนี่ยเล่มนี้บอกว่าเป็นเพราะพระมหาจักรพรรดิ ออกผนวดแต่เล่มนี้บอกว่าเป็นเพราะพระมหาจักรพรรดิโดนจับไปแล้วไงซึ่งการที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ถูกจับตัวไปพระโคด้วยพร้อมกับองค์รัชทายาทเนี่ยแถมเสียช้างเผือกให้เขาทั้งหมดเลยเนี่ยสำหรับพม่าแล้วเนี่ยถ้ามองในมุมพม่าเขาจะถือว่านี่คือการที่กรุงศรีอยุธยาได้กลายเป็นประเทศราชของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือเราเสียกรุงให้เขาตั้งแต่สงครามช้างเผือก2106ไปแล้วคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะมีคำถามต่อว่าอ่ะแล้วทั้งนั้นสงครามคราวเสียกรุงพุทธศักราช2 1 1 2จะเรีย ว่าอะไรล่ะคําตอบก็คือในมุมของพอม่าแล้วเขามองว่าสงครามในปี2,112หมายถึงสงครามปราบกบฏเพราะว่าในตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาลุกขึ้นมาแข็งเมืองต่อหงสาวดียังไงเล่า <Hey. S 1> อ่ะ ผมจะขอยึดตามเอกสารของฝ่ายพมา่าคือมหาราชวงศ์เล่มน,นี้นะครับซึ่งสรุปว่าณนะตอนนี้กรุงศรีอยุธยาได้กลายเป็นประเทศราชของพระโครเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช2106นะครับหลังจากนั้นเมื่อพระมหินทราทิราชขึ้นครองอยุธยานอกจากจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของหงสาวดีพระเจ้าบุเรงนองแล้วพระมหินยังต้องอยู่ใต้อำนาจของสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งเมืองพิษณุโลกอีกต่อหนึ่งด้วยนั่นทาให สมเด็จพระมหินทราธิราชใช้คำง่ายคือไม่แฮปปี้นะครับจนถึงขนาดแอบมีดีลลับกับสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชของล้านช้างคือดึงเอาล้านช้างมาเป็นพวกเลยเพื่อหวังจะคานอำนาจพระเจ้าบุเรงนองและออทั้งอยุธยาคือพระมหินทราธิราชและฝ่ายของล้านช้างคือสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเนี่ยนัดกันเข้าตีกระนาบพ,พิษณุโลกเพื่อหวังจะก,กำจัดสมเด็จพระมหาธรรมราชาและในจังหวะนั้น มหาราชวงศ์พงศาวดาพรพมาร่าบอกว่าพระมหาจักรพพัดท,ที่โดนจับไปพระโคนะครับทูลขอออกผนวด ตอบพระเจ้าบุเรงนองและขอกลับมาไหว้พระทำบุญที่อยุธยาซึ่งพระเจ้าบุเรงนองก็ส่งอนุญาตตามนั้นแต่ว่าพอมาถึงอยุธยาปุ๊บสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ลาผนวดคือศึกเลยแล้วขึ้นครองอยุธยาต่อเลยเหตุการณ์ช่วงนี้ความจริงถ้าเราไปอ่านเอกสารทั้งทั้งของเราทั้งของพม่ามันจะมีความอีรุงตรงนางเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าต่างคนต่างเล่าไปคนละเรื่องอะแต่เอาเป็นว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีแรงกดดัน จากทั้งพระมหินและทั้งพระเจ้าใช้ใชษฐาที่ล้านช้างเนี่ยที่จะเข้าตีพิษณุโลกให้ได้สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงรีบเดินทางไปพระโเพ่กขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าบุเรงนองทางสมเด็จพระมหาจักรพรรดิใช้จังหวะนี้ส่งกองทัพไปรับตัวพระวิสุทธิกษัตรีคือเป็นพระราชธิดาของพระองค์เองและเป็นพระอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาธรรมราชา ให้กลับลงมาอายุทยาโดยครั้งนั้นรับลงมาพร้อมกับสมเด็จพระเอกาทศรสด้วยเลยเพราะว่าตอนนั้นสมเด็จพระนเรศเนี่ยไปพระโครพร้อมกับสมเด็จพระมหาธรรมราชานะครับเนี่ยมันแสดงว่าอายุทยาเนี่ยแข็งเมืองต่อพระโครจริงๆนะถ้ามองในมุมของเขาอ่ะพระเจ้าบุเรงนองจึงยกทัพใหญ่มาล้อมอยุทยาอีกครั้งและหนนี้มาแบบหนักของจริงนะครับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิคงจะเครียดมาก ถึงขนาดประชวนหนักและสวรรคตรกลางศึกทำให้สมเด็จพระมหินทราธิราชต้องขึ้นครองราชอีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดก็เพียงพล้ําต่ออุบายของพระมหาธรรมราชาที่ส่งพระยาจักรีมาเป็นไส้ศึกเปิดประตูเมืองรับทัพของพระเจ้าบุเรงนองสุดท้ายพระเจ้าบุเรงนองสามารถปราบกบฏครั้งนี้ได้สําเร็จอันนี้มองจากมุมของทางพมา่านะครับผมและก็อย่างที่บอกจะเห็นได้เลยว่าพระเจ้าบุเรงนองทรงต้องการเพียงแค่ออแสดงความเป็นพระจักรพรรด,ดิราชคือปกครองทั้งสากลชมพูทวีปคือตามคติแล้วเนี่ยสากลชม ทวีปก็อาจจะนับจากฝั่งสมุทรหนึ่งไปยังอีกฝั่งสมุทรหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะว่ากันในทางปฏิบัติแล้วก็หมายถึงดินแดนแถบนี้แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะครับคือพระเจ้าบริเวณนองเนี่ยทรงเก็บอยุธยาไว้เป็นประเทศสราชต่อไป ปลดพระมหินทราธิราชลงจากบัลลังก์แล้วพาไปพระโคด้วยกันเลยนะครับมหาราชวงศ์บอกว่าระหว่างทางเนี่ยสมเด็จพระมหินแสดงวาจาไม่สุภาพก็เลยโดนพระเจ้าบบเรงนองสั่งสมเร็จโทษด,ด้วยการจับถ่วงน้ำจากนั้นนะครับพระเจ้าบเรงนองก็สถาปนาสมเด็จพระมหาธรรมราชาขึ้นเป็นพระเจ้าอายุทยาต่อไปนี่ คือสองครามคราวเสียกรุงที่เราเรียกว่าครั้งที่1ถ้ามุมมองของเราก็คือเสียกรุงครั้งที่1พุทธศักราช2 1 1 2ย้ำอีกครั้งถ้ามองในมุมพมา่พมาพม่ามองว่านี่คือสองครามปราบก,กบฏพระมหาจักรพรรดิและพระมหินตามมุมมองของเอกสารพม่านะครับหัวข้อสุดท้ายเสียกรุงครั้งที่2ฉบับยาวตะกี้เสียกรุงครั้งที่1ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเสียในตอนที่เป็นสงครามช้างเผือกหรือว่าเสียตอนพุทธศักราช2112ก็ตามแต่สงครามคราวเสียกรุงพุทธศักราช2310อันนี้คือความพินาศย่อยยับของจริงซึ่งแรงขับสำคัญสคัญที่ทำให้พมา่าเนี่ยยกทัพมาตีอยุธยาครั้งนี้มี2เรื่องใหญ่ๆอันนี้นับเฉพาะใหญ่ๆเลยนะ 1. มอนคือมอนเนี่ยพมา่าถ,ถือว่าเป็นหอกข้างแคร่ เพราะว่าเมืองมอญจะคอยสร้างปัญหาให้กับพม่าอยู่ตลอดเวลาหลายครั้งมอญเข้มแข็งถึงขนาดสามารถยกทัพมาไล่พม่าให้ขึ้นเหนือไปได้เลยส่วนอยุธยาก็ทําหน้าที่เป็นเหมือนเป็นเหมือนท่อน้ําเลี้ยงอะ่ะคอยส่งแรงสนับสนุนให้กับมอญอยู่ตลอดให้ทําการก่อปัญหากับพม่าอยู่ตลอดเลยนะครับทั้งพระเจ้าอลองพญาตอนนั้นนะครับพระเจ้ามังระต่างมองไปทางเดียวกันเลยว่า ต้องกำจัดอยุทยาให้ราบคาบบทขยี้ให้สูญสิ้นไม่ให้ลุกขึ้นมาก่อปัญหาแบบนี้ได้อีกต่อไปส่วนแรงขับข้อที่สองคือกษัตริย์พาม่าเนี่ยเขามีเหมือนเหมือนเป็นทูดูลิสอะเหมือนเป็นเช็คลิสคือถ้าจะแสดงความยิ่งใหญ่เป็นพระจักัตรพยดีราชแบบพระเจ้าบุเรงนองพระเจ้าช้างเผือกของสาวดีสินพยุชินได้จริงๆเนี่ยอย่างหนึ่งคือต้องตีอยุธยาให้สําเร็จแบบพระเจ้าบุเรงนองให้ได้นะครับ เปิดวาร์ปข้ามมาในช่วงที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงขึ้นครองอยุทยาใหม่ๆซึ่งก็จะตรงกับสมัยของพระเจ้าอลองพญาของทางพามา่าซึ่งมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าเล่าว่าระหว่างที่พระเจ้าอลองพญาใช้คำง่ายๆนะพาครอบครัวไปตรเวนทำบุญไหว้พระอยู่เนี่ยก็มีรายงานว่าเรือสินค้าของทางพมา่าถูกอยุทยายึดไว้ได้หลายลำพระเจ้าอลองพญาพยาพยามจะส่งหนังสือมาขอเรือคืนแต่อยุทยามไม่ยอม พระเจ้าอลองพยาจึงทรงพระพิโรธอย่างหนักรับสั่งให้เตรียมยกทัพมาบทขยี้ยุธยาทันทีนั่นคือที่มาของศึกอลองพยาในช่วงพุทธศักราช2,302ถึง2,303โดยท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าอลองพ,งพยาทรงพระประชวนหนักกลางศึกเลยจนต้องถอยกลับแต่ก็ถอยไม่ทันเพราะว่าสวรรคตระหว่างทางกลับเลยโดยในศึกครั้งนี้มีพระราชบุตรพระองค์สำคัญ ของพระเจ้าลองพญาคือพระเจ้ามังระเสด็จมาในกองทัพด้วยทําให้พระองค์เนี่ย <guerra. S 1> เห็นทางหนีทีไล่ในอยุธยาทุกอย่างและคงจะผูกใจเจ็บอยู่ไม่น้อยที่พระราชบิดาของพระองค์เองพลาดท่าต่อกรุงศรียุธยาจนประชวรหนักและสวรรคตในที่สุดนะครับเมื่อพระเจ้าลองพญาสวรรคตแล้วพระเจ้ามังลอบพระราชบุตรองค์โตขึ้นครองราชสมบัติต่อซึ่งในช่วงนั้นเชียงใหม่57หัวเมืองเป็นธรรมดาครับ พอมีการผัดเป็นดินทีนึงเนี่ยประเทศสร,ราชต่างๆก็จะต้องแข็งเมืองนะครับตอนนั้นเชียงใหม่57หัวเมืองแข็งเมืองต่อพระเจ้ามังลอกพระองค์จึงส่งทัพใหญ่ไปปราบจนสําเร็จในช่วงประมาณพุทธศักราช2 3 0 6บวกลบประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่ทันจะอยู่รับข่าวดีพระเจ้ามังลอกชิงสวรรคตไปเสียก่อนพระเจ้ามังระได้ขึ้นครองราชต่อแล้วเชียงใหม่57หัวเมืองซึ่งเพิ่งจะโดนปราบไปไม่นาน ก็ทำการแข็งเมืองขึ้นอีกครั้งพระเจ้ามังระจึงส่งทัพใหญ่นำโดยเนเมียวสีหบดีในมหาราชวงศ์เรียกว่าเนมโยสีหปะเตเป็นแม่ทัพใหญ่ส่งไปปราบแต่การไปครั้งนี้พระเจ้ามังระทรงมองการไกลกว่า แค่การไปปราบกบฏเชียงใหม่57หัวเมืองเพราะทรงมอบหมายภารกิจทางทหารมาให้3อย่างสำคัญมาก 1. ปราบกบฏเชียงใหม่อันนี้รู้อยู่แล้ว 2. ให้เข้าตีล้านช้างต่อเลยและ3ให้เข้าตีกรุงศรีอยุธยาให้สิ้นซากนะครับนั่นแปลว่าจุดหมายสุดท้ายของภารกิจครั้งนี้คือการมุ่งลงมาตีอยุธยาให้พินาศย่อยยับอันเป็นหนึ่งในันธกิจสำคัญ ที่พระเจ้ามังระทรงตั้งใจแน่วแน่อย่างที่สุดเหมือนสารต่อความยิ่งใหญ่ต่อจากพระเจ้าบุเรงนองต้องการจะเป็นสินพยูชินหรือว่าพระเจ้าช้างเผือกเหมือนกับพระเจ้าบุเรงนองนะครับหลังจากที่พระเจ้ามังระทรงให้เนมิยสีหาบดีคุมกองใหญ่ไล่ตีกวาดเชียงใหม่ล้านช้างก่อนจะตีกวาดบ้านเมืองตามรายทางลงมาค่อยๆไหลลงมาสู่อยุธยานะครับอันนี้เป็นทับจากสายเหนือ นอกจากนี้แล้วพระเจ้ามังระยังซื้อความชัวพูดง่ายๆด้วยการส่งมหานรธาแม่ทัพใหญ่อีกคนหนึ่งให้คุมทัพใหญ่แล้วไล่ตีกวาดบ้านเมืองต่างๆตามรายทางเข้ามาทางใต้กับทางตะวันตกเริ่มจากทวายเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีมีบางส่วนลงไปถึงชุมพรชัยยานะครับมาเ,าเข้ามาทางสุพรรณด้วยทางตะวันตกนะครับคือเขาตั้งใจจะตัดแขนขาตัดท่อน้ำเลี้ยงความช่วยเหลือที่จะส่งมาหาอยุธยาเนี่ย ตัดให้หมดเลยเมืองไหนเจ้าเมืองยอมแพ้ต่อเขาโดยดีเจ้าเมืองจะได้อยู่ครองเมืองต่อไปแต่อาจจะโดนกวาดคนกวาดเสบียงกวาดช้างม้าอาวุธมาเข้ากองทัพนึกออกไหมกองทัพของทางพมา่าพ,พระเจ้ามังระเนี่ยตอนเริ่มต้นอาจจะมีจํานวนคนเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าผ่านตามรายทางเมืองไหนก็ ตีได้คนก็กวาดเข้ามาตีได้คนกวาดเข้ามาชางม้าอาวุธขนาดของกอง <ๆ S 2> ทัพมันก็บวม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 ,บวมขึ้นจนใหญ่โตมโหฬารอันนี้เป็นเคสของเมืองไหนที่เจ้าเมืองยอมแพ้โดยดีแต่ถ้าเมืองไหนเจ้าเมืองคิดต่อสู้จะโดนบทขยี้เละเทะเลยเผาราบในที่สุด ทับสายเหนือของเนเมีโยสีหาปดีหรือว่าเนมโยสีหาปะเตกับทับสายใต้สายตะวันตกของมหานรธาก็นัดเข้าล้อมอยุธยาพร้อมกันตั้งแต่ประมาณสักพุทธศักราช2,309 308 309ประมาณนั้นโดยตั้งค่ายขนาดใหญ่ล้อมเกาะเมืองไว้มากถึง27ค่ายก่อนจะค่อยๆกระชับพื้นที่เข้ามาทีละหน่อย ฝ่ายอุทยานํำโดยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ยังคงใช้กลยุทธ์เดิมคือรีบตุนสเบียงไว้ในพระนครให้พอกินถึงหน้าน้้ำหลากเพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่อ่ะทุกครั้งที่ผ่านมาน้ำที่หลากเข้าท่วมทุ่งรอบเกาะเมืองคือจากค่าแห้งๆเนี่ยรอบเกาะเมืองเนี่ยคุณผู้ชมจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันน่พอน้ำเหนือหลากลงมามันจะกลายเป็นทะเลสาบหมดเลยแล้วในภาวะนี้น้ำมันจะท่วมสูงจนทับของข้าศึกที่มาล้อมเนี่ยอยู่ไม่ได้และต้องถอยกลับไปทุกครั้ง แท็กติกนี้อยุธยาใช้ได้ผลมาตลอดได้ผลทุกครั้งอย่างที่บอกแต่ถว่าครั้งนี้พระเจ้ามังระแก้เกมมาอย่างเด็ดขาดมากๆเลยอ่ะเขาใช้กลยุทธ์น้ำท่วมก็ไม่ยอมหนีอ่ะ ล่องแพรมาจากสายเหนือนะครับพอน้ําท่วมก็ขนช้างขนม้าขนอาวุธขึ้นที่ดอนตามวัดตามวาต่างๆอะไพร่พลขนขึ้นแพรอยุธยาพอเจอแท็กติกนี้เข้าไปก็มีแต่นับวันรอแพ้เท่านั้นเลยนับถอยหลังเพราะว่าเสบียงที่ตุนไว้เนี่ยเขาตุนแค่ถึงหน้าน้ําหลักเท่านั้นเสบียงในพระนครตอนนี้หมดแล้วเกิดความอดอยากอย่างมากเริ่มมีการปล้นสะดมมีการเผาบ้านเดินในพระนคร มีผู้คนบนเกาะเมืองเนี่ยเริ่มจะหนีเอาตัวรอดออกมาบางคนโดนอังวะจับได้บ้างก็ทําให้ทางอังวะเนี่ยเอาไปสอบสวนแล้วก็มีข้อมูลที่อัปเดตตลอดเวลาว่าสถานการณ์ภายในกําแพงเมืองยุทธยาเนี่ยไปถึงไหนแล้วในระหว่างที่ตั้งค่ายล้อมพระนครอยู่นี้มหาราชาได้ป่วยตายกลางศึกทําให้แม่ทัพใหญ่ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งเดียวคือนเนมลวสีหบดีประกอบกับในช่วงนั้นที่กรุงอังวะมีกองทัพจีนยกมาจ่อคอหอยพระเจ้ามังระ แม้จะมีอาแซวุดกี้แม่ทัพใหญ่คอยช่วยรับมือจีนแต่ว่ายังต้องการเสริมกำลังแข็งแกร่งก็เลยมีหนังสือมาเรียกให้ในเมียวสีหบดีเนี่ยให้รีบยกทัพกลับไปช่วยรับศึกจีนอย่างด่วนนะครับฝ่ายในเมียสีหบดีเห็นว่ามันอีกแค่นิดเดียวอ่ะจะพิชิตยุธยาได้อยู่แล้วขืนถ้ายกกลับ ตามคำสั่งพระเจ้ามังระสิ่งที่ทำมาตลอดตั้งแต่ปี2306-2307เนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์เลยอ่ะนะครับจึงสั่งให้ระดมทำทุกอย่างรีบพิชิตกรุงศรีอยุธยาให้จงได้และเมื่อถึงจังหวะที่ทับอังวะรอคอยมานานอายุธยาอ่อนแอลงมากขาดเสบียงหนักและยังเริ่มมีการปล้นสะดมเกิดขึ้นในพระนครมันก็มีช่องโหว่ขึ้นเนมิลสีหบดี ใช้แผนที่มหาณรธาทิ้งเป็นมรดกไว้ให้คือพาทหารเข้าขุดอุโมงเผารากกำแพงเมืองอยุธยาบริเวณป้อมมหาชัยคือแถวตลาดหัวรอปัจจุบันน่ะจนวันที่7เมษายนพุทธศักราช2310กำแพงเมืองตรงบริเวณป้อมมหาชัย ที่โดนสมไฟเผารากกำแพงเมืองมันนานะนะครับก็สุดและพังทลายลงทีนี้ทัพหน้าของอังวะก็กรูกเข้าพระนครได้เลยมหาราชวงศ์พงศาวดานพมา่าบอกว่าในช่วงรุ่งเช้ามีคนพบพระบร,รมศพของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศตรงแถวแถวใกล้ๆกำแพงเมืองยุทธยาทางด้านตะวันตกแล้วนเมียวสีหาบาดีก็จัดพิธีพระบรมศพให้สมเด็จพระเจ้าเอกทัศ เป็นอย่างดีวงเล็บว่าอย่างดีเท่าที่ในสภาวะสงครามจะทำได้นะครับภายในเวลาไม่น่าจะเกิน2สัปดาห์ต่อจากนั้นเมื่อจัดก,การรวบรวมทรัพย์สินและอาวุธที่ได้จากอายุธยาแล้วเนมีิวสีหบดีก็รีบสั่งเคลื่อนพลกลับกรุงอังวะทันทีเพื่อช่วยพระเจ้ามังระรับศึกจีนโดยเนมิวสีหบดีทิ้งกองกำลังสุดท้ายคือซุกี้พระนายกองน่ยทิ้งไว้ที่ค่ายโพสต้นให้เก็บ ตกทรัพย์สินและอาวุธที่ยึดได้เพิ่มเติมเนี่ยส่งตามกลับไปอังวะภายหลังในครั้งนี้เนเมียวสีหาบดีกวาดต้อนผู้คนในอยุธยากลับไปอังวะด้วยเป็นจำนวนเกืบอบเกือบ2 0แสนชีวิตเลยคือไปทั้งทางบกและทางเรือแบ่งแยกกันไปนะครับซึ่งในจำนวนนี้นอกจากไพร่เ้วเนี่ยจะมีเศรษฐีมีขุนานางมีเจ้านายเชื้อพระวงศ์ด้วยและโดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรในเพศบรรพชิตพระองค์โดนกวาดต้อนไปด้วย ซึ่งผู้คนที่โดนกวาดต้อนไปนั้นจะถูกจัดโซนิ่งให้ปลูกบ้านเรือนอยู่อาศัยตามเมืองต่างๆตามที่ต่างๆกระจายกันอยู่เป็นหย่อมๆในเขตอํานาจของทางอังวะที่ต้องให้กระจายกันอยู่เป็นหย่อมๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้ไปรวมตัวกันอยู่เยอะเดี๋ยวก่อกรกบฏขึ้นได้ก็ไปอยู่ที่นู่นในฐาน,พนะพลเมืองกลุ่มใหม่ของกรุงอังวะ ส่วนสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรในเพศบรรพชิตภายหลังได้ทรงย้ายไปประทับที่เมืองอมรปุระตามการย้ายเมืองหลวงที่เกิดขึ้นต่อมาจนกระทั่งพระองค์สวรรคตในเพศบรรพชิตในพุทธศักราช2,339รวมเวลาที่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรออย้ายมาประทับอยู่ในพมา่าทั้งหมด29ปีและจากการถูกทัพพมา่าอังวะเผาทำลายในครั้งนั้นกรุงศรีอยุธยาก็บอบช้ำอย่างหนัก จนเกินกว่าที่จะสามารถกลับมาใช้เป็นศูนย์กลางอำนาจได้อย่างเดิมอีกต่อไปคุณผู้ชมครับทั้งหมดนั้นคือความแตกต่างกันที่ผมพยายามฉายเห็นระหว่างการเสียกรุงครั้งที่1คือพระเจ้าบุเรงนองต้องการเก็บอยุธยาไว้เป็นประเทศสราชกับการเสียกรุงครั้งที่สองอน,นี้พระเจ้ามังระต้องการบทขยี้ทำลายให้สิ้นซากเลยนะครับแต่หลังจากเสียกรุงพุทธศักราช2,310ไปได้แค่มไม่กี่เดือนสมเด็จพระเจ้าตากสินม,มหาราช สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีของเราก็ทรงสามารถก่อตั้งศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ที่ธนบุรีก่อนจะเข้าสู่ยุครัตนโกศินลร์ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังคงมีศึกกับพม่าติดพันเรื่อยมาจนกระทั่งพม่าเสียให้แก่อังกฤษโน่นเลยศึกระหว่างบ้านเรากับพม่าถึงได้จบลงนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของอีนี้เอกสารอ้างอิงมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่านะครับ 2. พระราชะพงศาวด,ดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทรมาเจอมันนี้มีฉบับหลวงประเสริฐด้วยมีคำให้การชาวกรุงเก่าด้วยนะครับและสุดท้ายการปรับแก้เทียบสักราชและการอธิบายความพระราชพงศาวด,ดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอาจารย์ดตรตรงใจหุตางูลศูนย์มนุษยวิทยาชรินทร์องค์การมหาชนนะครับพบกันใหม่อีพีหน้าสวัสดีครับ